มาดูกันต่อย้ายฝั่งกันดีกว่านะคะ มาที่ฝั่งหมอชิดหรือว่าช่องเจ็ดค่ะ มาดูพระเอกคนนี้นะคะ น้องแชปวรากรค่ะ ล่าสุดมาเล่นหนังเรื่องแรกในชีวิตนะคะ ชื่อหนังอาจจะยาวนิดนึง ปอบดิบดิบระเบิดภูเขาเผากระท่อม เป็นหนังเรื่องแรกนะคะ แล้วก็ได้ทีมงานของอาหลองฉลองภักดีวิจิตรเนี่ยแหละค่ะ มาเป็นแบบคนกำกับแล้วก็ดูแลการผลิตทั้งหมด งานนี้เจ้าตัวจะรู้สึกยังไงกับบทบาทที่เปลี่ยนแปลงไป เอาเป็นว่าไปฟังสัมภาษณ์จากน้องแชปวรากรเลยค่ะ
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นที่ผ่านมาก็เล่นแต่ละครเนาะนี่ได้เล่นหนังครั้งแรกเล่นละครมาหลายปีแล้วแหละแต่ว่านี่เป็นหนังครั้งแรกก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมันก็แต่มันก็ดีนะมันได้แบบเหมือนได้อะไรใหม่ๆเนาะเราได้แบบ ได้ได้มาสู่เขาเรียกว่าไงจอเงินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเป็นหนังเรื่องแรกด้วยจริงๆเป็นโกหลักเลยนะจริงๆแบบ มันมีโอกาสน้อยมากที่เราจะได้เล่นละเออเล่นเล่นเล่นหนังเนาะเพราะว่าต้องไปแคสต้องเราต้องแบบต้องต้องเป๊ะจริงอะถึงจะได้เล่นหนังได้เพราะว่าคู่แข่งเอยอะไรเอยเขาก็มีตัวเลือกเยอะเนาะเราก็ดีใจที่เขาได้ได้เลือกเราเห็นศักยภาพในตัวเราคือตอนแรกเขามาเล่าเรื่องบทให้ฟังเนี่ยแล้วก็มีการบอกชื่อเรื่องเนาะปอบดิบดิบระเบิดภูเขาเผากระท่อมเราก็งง
มันไปด้วยกันยังไงนะ
ปอบดิบดิบแปลว่าอะไรแล้วมีระเบิดภูเขาคือระเบิดภูเขาเผากระท่อมเนี่ยเราพอรู้จักแต่มันดูไม่น่าเข้ากันได้ นึกออกไหมแต่พอเขามาเริ่มเล่าเริ่มเล่าอ๋อจริงๆมันก็มีความแปลกดีมีความแบบ อย่างที่บอกว่ามันมีความสนุกเนาะเพราะว่าเราเจอเราเจอผีเราก็แบบมีความน่ากลัวพอสักพักดูไปไม่มีแบบเหมือนมีมีมีระเบิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีแบบมีการต่อสู้บ้างมันเหมือนมันครบรสไปอีกแบบนึงตอนแรกผมก็งงแต่ว่าพอพอทางพี่โวลิเวอร์พี่ปาโกเนี่ยเล่าให้ฟังก็เริ่มเข้าใจได้แล้วมันก็มีความน่าสนใจอีกแบบนึงว่าเฮ้ยถ้าเกิดแบบปกติถ้าเจอผีอ่ะเราก็ต้องแบบทำไงอ่ะวิ่งหนีนึกออกไหมแต่นี่คือมีการต่อสู้มีการแบบ เอออยากแก้แค้นโดยที่ไม่ใช่หมอผีอย่างเดียวมันก็มีความแปลกก็อยากให้ให้ให้ลองดูกันนะครับ ผีหลบระเบิดผีโดนระเบิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลายคนสงสัยไหมบางคนแบบเจอผีเราวิ่งหนีอยู่แล้วแต่ถ้า อ่ะถ้าถ้าถ้าผีเจอระเบิดผีจะวิ่งหรือเปล่าเออเขาอาจจะลืมก็ได้อาจจะแบบเราอาจจะเห็นภาพฮาๆที่แบบ ปกติจะเห็นอะไรผีวิ่งไล่คนวิ่งหนีลงนู่นลงนี่อ่ะเราอาจจะเห็นครั้งนี้คือผีวิ่งหนีระเบิดมันกลับกันแล้วมันมีความแปลกก็อยากให้ลองลองเปิดใจดูแล้วก็ แล้วก็ลองดูว่ามันเป็นยังไงผมคุยกับพี่ผู้กำกับเนาะพี่บุ๋มนะครับเขาทำหนังมาก่อนหลายปีแล้วแล้วก็เขาเคยเป็นผู้กำกับทั้งละครแล้วก็เป็นหนังด้วยทีเนี้ยเราก็ถามว่าพี่บุ๋มครับผมไม่เคยเล่นหนังนะผมมีอะไรบอกผมได้เลยนะว่าคือหนังกับอย่างอะสมมติเราเล่นละครช่องเจ็ดเราไปถ่าย เอ็ม วี มาเนี่ย มันก็คนละ acting ละนึกออกไหมคือไม่ใช่คนละ acting หรอกมันเรียกว่า มัน acting มันมันมันมีความ unique ของมันแบบแต่ละแบบเขาใครต้องการแบบไหนซึ่งจอจอหนังเนี่ยมันไม่เหมือนจอละครมันอาจจะต้องเล่นยังไงอะไรไงเนี่ยเราอาจจะต้อง ต้องขอความรู้คำแนะนำจากพี่ผู้กำกับมากกว่าเราก็ต้องแบบก็ตื่นเต้นจริง ๆ อย่างเราเล่นละครมานานเนาะมันก็มีความชินเคยชิน ทีเนี้ยพอมาได้เล่นหนังอ่ะมันมีความปลุกไฟในตัวเราว่าเฮ้ยอันนี้เป็นเหมือนเหมือนเราเป็นเด็กใหม่อ่ะนึกออกไหมเราเล่นละครมาเป็นมาหลายปีละเสร็จปุ๊บเหมือนเราวันเนี้ยเรามาเล่นจอหนังเฮ้ยเราเราเราเป็นเด็กใหม่ในวงการนี้อ่ะมันมันปลุกไฟในตัวเราเหมือนกัน ซึ่งแบบขอบคุณมากๆ มันเป็นอะไรที่แบบเติมเติม energy เติมไฟใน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 ตัวเรา
passion อีกรอบ
ใช่ใช่เพราะเราก็เป็นแบบเหมือนเป็นพระเอกละครมามาห้าหกปี เสร็จปุ๊บมันก็เริ่มจำ pattern ได้เนาะแต่ทีนี้พอเล่นเล่นหนังเรื่องแรกมันก็แบบ มันตื่นเต้นอะไม่มี feel นอนไม่หลับ
นานแล้วนะ
นานแล้วอะแบบเมื่อก่อนอันเรื่องแรกเล่นละครเรื่องแรกตื่นเต้นจะไป fitting พรุ่งนี้ต้องไป fitting แล้วเจอนักแสดงคนอื่นๆแล้วเรื่องแรกนะตื่นเต้นนอนไม่หลับนอนตีสามตีสี่ตื่นหกโมงเช้านอนไม่หลับ แต่พอหลังๆก็อ่ะเที่ยงคืนนอนหลับอ่ะตื่นมาชิน แต่เนี่ยก็เหมือนกันเป็นความแบบพรุ่งนี้ fitting หนังอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะเราแบบนอนไม่หลับอ่ะตื่นเต้น feel แบบตึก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 ในวัยนี้ผมแบบเฮ้ยตื่นเต้นจริงๆก็อยากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยผมว่า
นะคะรอติดตามเลยนะคะคิดว่าต้นปีหน้าน่าจะได้ดูกันนะคะสำหรับหนังเรื่อง ปอบดิบดิบระเบิดภูเขาเผากระท่อมแม่